เกมที่ 2 ก็คือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ รูปทรงที่ทุกท่านเลือกคือรูปทรงที่ท่านต้องแกะออกมา
ช่วงนี้ฮิตกันจังน้ำตาลในซีรีส์เนี่ย รู้ไหมว่าหวานจับใจแต่ข้างในมันมีพิษ อุ๊ย <laughs> ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วเว้ย สวัสดีค่ะแหม่ม M.Be Happy ค่ะ คุยสบายสบายสไตล์คุณแหม่มค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง หวานจับใจทำไมถึงมีพิษ 7 พิษร้ายของน้ำตาล ข้อแรกถ้าเราทานน้ำตาลมากๆ จะทำให้ระบบหลอดเลือดของเรามีปัญหา เช่น อาจจะตีบ อาจจะตัน และเส้นเลือดของเราเนี่ยมันมีไปทั่วร่างกายเลย ถ้ามีปัญหาที่สมองคุณอาจจะเป็นอัมพาต ถ้ามีปัญหาที่หัวใจ หัวใจจะขาดเลือด ถ้ามีปัญหาที่ไต คุณอาจจะต้องเป็นโรคไตเรื้อรัง แล้วต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต แต่ถ้าไปเป็นที่ขา คุณอาจจะต้องตัดแขนหรือตัดขา และที่สำคัญ ถ้าเป็นที่ดวงตาคุณอาจจะตาบอดไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อ 2 ถ้าไปมีปัญหาที่ตับอ่อน เมื่อเวลาเราทานน้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ย ร่างกายจะสร้างอินซูลินขึ้นมา และทำให้ตับอ่อนจะต้องทำงานหนักขึ้น ทำให้สูญเสียประสิทธิภาพในการทำงานไปถึง 50% และพอตับอ่อนของเราเนี่ยเสียหายไป 50% มันจึงทำให้เราอาจจะมีภาวะเบาหวานตามมา ถ้าเป็นเบาหวานแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง ข้อ 3 ข้อนี้สำคัญกับสาวๆมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานน้ำตาลไปเยอะๆเนี่ย หน้าคุณจะแก่ก่อนวัย เมื่อเราทานน้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะไปทำลายเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินที่อยู่ภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ย ให้เกิดความเหี่ยวย่น มีริ้ว มีรอย แล้วบางคนเนี่ยอายุ 40 เนี่ย ดูไปดูมาทำไมเหมือน 60 สาวๆบางคนเนี่ยอาจจะมีจุดด่างดำอีกด้วย ข้อ 4 น้ำตาลจะทำให้คุณเสื่องซึม ถ้าคุณทานน้ำตาลในปริมาณที่พอดีเนี่ย ร่างกายคุณก็จะรู้สึกสดชื่น แต่ถ้าคุณทานมากเกินไป น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยมันจะพุ่งสูงปี๊ดเลย แล้วมันจะค่อยๆซึมเศร้าลง ซึมเศร้าลง ซึมเศร้าลง และคุณก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าในอนาคต ข้อ 5 น้ำตาลทำให้คุณน้ำหนักขึ้นหรือคุณอ้วนขึ้น น้ำตาลเมื่อเราทานไปเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้พลังงาน เราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะไปสะสมเป็นไขมัน สะสมไปนานๆเข้าเนี่ยคุณก็จะมีภาวะน้ำหนักขึ้นหรืออ้วนขึ้น ที่สำคัญคุณอาจจะมีไขมันพอกตับซึ่งอันตรายมากเลยค่ะ ตับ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  ข้อ 6 เสี่ยงเป็นสิว น้ำตาลเนี่ยมันจะไปทำให้น้ำมันบนใบหน้าเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุให้รูขุมขนอุดตันทำให้เกิดสิว ดังนั้นเราไม่ควรทานน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวันนะคะ ชานมไข่มุก 1 แก้วคุณทราบไหมมีน้ำตาลถึง 10 ช้อนชา เป็นสาเหตุของการเกิดสิว ระวังมากๆนะคะ ชานมไข่มุก ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 7 เซลล์เสื่อมสภาพ นอกจากที่บนใบหน้าเราเนี่ยเหี่ยวแก่ก่อนวัยแล้วเนี่ย ถ้าในร่างกายเราทั้งหมดเสื่อมเนี่ย โรคต่างๆเนี่ยจะตามมาอย่างมากมายเลยค่ะ ครั้งแรกก็หวานเหมือนน้ำตาล แต่พอนานๆไปคุณจะเหลือแต่น้ำตา เพราะฉะนั้นนะคะ ระวัง 7 พิษร้ายของน้ำตาล เช็คสักนิดว่าชีวิตติดหวานแล้วหรือยัง รู้สึกอยากกินขนมหวานที่ตัวเองชอบอยู่เรื่อยๆ รู้สึกเพลียหรือหงุดหงิดและอารมณ์ไม่ดีเมื่อขาดของหวาน หิวบ่อย คิดถึงอาหารอยู่ตลอด แม้ว่าเพิ่งทานเสร็จ ต้องทานอาหารหวานต่อจากอาหารคาวอยู่เป็นประจำ ต้องมีของหวานติดตู้เย็นอยู่ตลอด ชอบทานผลไม้รสหวาน เช่น มะละกอ ทุเรียน สับปะรด ชอบทานผลไม้แห้ง ผลไม้ดอง หรือผลไม้แช่อิ่ม เติมน้ำตาลในอาหารทุกเมนูเลย เช่น ก๋วยเตี๋ยว ไข่เจียว หรืออื่นๆ เวลาทานอาหารมักจะเลือกเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่า เช่น ชาเย็น ชานมไข่มุก ถ้าคุณตอบ yes เกิน 5 ข้อ นั่นแสดงว่าคุณกำลังติดหวานแล้วค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่ม M.Be Happy ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ